بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องที่ติดตามรายการที่รักทั้งหลายครับ ขอดุอาต่ออัลลอฮ์นะครับให้พี่น้องที่ชมรายการที่ฟังรายการเนี่ยมีบารอกัตในชีวิตเยอะๆมีหัวใจที่งดงาม มีริสกีที่ฮาลาลเพิ่มพูนมีสุขภาพแข็งแรง มีอีหม่านเยอะๆมีตักวามีลูกหลานที่สอนแล้วไว้ขอดุอา พี่น้องครับการดูแลครอบครัวนั้นเป็นศาสนาครับ อย่าทะเลาะกับภรรยา อย่าทะเลาะกับลูกๆอย่าทะเลาะกับเพื่อนบ้าน พี่น้องครับแล้วก็ แม่บ้านที่ดีเนี่ย ต้องง้อสามี และสามีที่ดีเนี่ย ก็ต้องเอาเงินให้ภรรยาใช้อย่าลืมนะ สามีที่ออกไปทำงานนอกบ้านเนี่ยได้เงินมาเท่าไหร่เนี่ย ก็ต้องดูภรรยาเราเป็นคนขี้เหนียวไหม ถ้าขี้เหนียวพี่น้องครับ ก็ให้ เฉพาะที่จำเป็น ถ้าเบิกง่ายๆก็ให้หมดเลยก็ได้พี่น้อง แต่เบิกกลางคืนก็ได้แบบตู้ ATM เนี่ยนะเช้าก็เบิกได้เย็นก็เบิกได้ แต่ถ้าสุรุ่ยสุร่ายหรือขี้เหนียวเกินไปก็ให้ที่ความจำเป็นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ วันนี้ผมต้องการจะพาท่านพี่น้องไปดูเรื่องไบตุลมักดิส เป็นมัสยิดนะพี่น้องมัสยิดในโลกนี้มีอยู่3แห่ง ในโลกนี้มี3แห่งนะ ที่ท่านนบีสอนให้อุมมะของนบีมุฮัมมัดเนี่ยนึกถึงมัสยิดเนี่ย3แห่งในโลกพี่น้อง แล้วก็ให้เนียตั้งใจอย่าไปเยี่ยม มัสยิด3แห่งนี้เอาเอ่ยชื่อก่อนเดี๋ยวพี่น้องจะงงหนึ่ง มัสยิดฮารอมที่นครมักกะฮ์ ไปนมาที่นั่นได้ผลบุญแสนเท่านะ แหล่งที่สองมัสยิดนาบาวี มัสยิดที่ท่านนบีเสียชีวิตอยู่และกูโบร์ของท่านฝังอยู่ในบ้านหญิงไอชานะสมัยก่อนนี่นะแต่วันนี้เขาก็ อยู่ในบริเวณมัสยิด นาบาวีไปนมาที่นั่นได้ผลบุญพันเท่า แล้วก็ไปนมาที่มัสยิดอัลอักซอที่เมืองเยรูซาเล็มซึ่งยะฮูดีครอบครองอยู่วันนี้ มีศัตรูอิสลามพี่น้อง ยกที่ดินอันนี้ให้ พวก บันิอิสราเอล ไซออนิสต์พี่น้องได้ปกครองอยู่ ที่อัลอักซอนี่นะครับพี่น้องครับ เขาพยายามจะให้เป็นเมืองหลวงของรัฐอิสราเอล แล้วต้องการที่จะไล่พี่น้องปาเลสไตน์ออกจากแผ่นดิน ปาเลสไตน์แล้วก็อิสราเอลเข้ามาครอบครองแทน และเวลาไล่พวกปาเลสไตน์ออกเนี่ยบอกว่าพวกนี้เป็นผู้ก่อการร้าย เห็นไหมพี่น้อง มันก็แสบนะแสบหัวใจพี่น้องมุสลิมเราถูกรังแกเนี่ยเราเห็นแล้วเราก็ไม่สบายใจพี่น้องเราทำได้อย่างเดียวครับขอดุอากอตะละฮุมุลลอฮ์ กอตะละฮุมุลลอฮ์โอ้อัลลอฮ์โปรดทำลายพวกเขาด้วย มีอยู่วันหนึ่งนะครับท่านหญิงไมมูนะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานบอกว่า ฉันเนี่ย ได้ถามท่านนบีถึงบัยตุลมักดิส มัสยิดแหล่งที่สามของโลกอิสลามเนี่ย เป็นสถานที่ท่านนบีขึ้นมิอรอจจากตรงนั้นไปนะ เดินทางจากมักกะฮ์ แล้วก็ไปที่อัลอักซอจากอัลอักซอขึ้นไปเข้าเฝ้าอัลลอฮ์ไปรับนมาซมาเนี่ย บัยตุลมักดิสนี่นะพี่น้องครับ ท่านไมมูนะห์ถามมาว่า บัยตุลมักดิสเนี่ยมันเป็นยังไงนบีก็บอกว่าอัรดุลฮัชวันนัช เป็นสถานที่ที่จะต้องมุสลิมเมื่อคนเกิดขึ้นมาทั้งหมดจะเป็นมุสลิมมุสลิมก็ตามเมื่อเกิดมาแล้วนะครับต้องไปรวมตัวอยู่ในแผ่นดินชาม ส่วนหนึ่งก็คือประเทศปาเลสไตน์ คำว่าชามเนี่ยกว้างมากนะครับพี่น้อง กว้างมากนะครับปาเลสไตน์นี่ใช่ไม่ใช่นี่นะพี่น้องครับยอร์แดนนี่ก็ใช่พี่น้องครับฉะนั้นกว้างมากนะครับพี่น้องเป็นทุ่งมหชัดของพี่น้อง ของทุกคนที่ก็ต้องเกิดมาต้องไปเยอะเข้าเฝ้าอัลลอฮ์ที่ทุ่งมหชัดนะครับพี่น้อง แล้วก็นบีสั่งบอกว่านะครับให้พี่น้องมุสลิมเนี่ยให้เดินทางไปในที่สามแห่งนี้ ให้ตั้งใจไปนมาซและไปขอดุอาที่นั่น อัลฮารอมมัสยิดฮารอมมัสยิดนบวีมัสยิดอัลอักซอ ถ้าไปไม่ได้ ถ้าไปไม่ได้ทำยังไงพี่น้องครับ อย่างผมเนี่ย ไปถึงอียิปต์แล้วก็ไม่ให้เข้า <laughs> เพราะว่านั่งเครื่องบินไปแวะที่อียิปต์คิดว่าจะได้เข้าไปเยี่ยมอะไรแต่อะไรเขาไม่ให้เข้า ก็ไม่มีปัญหา ผมอยู่อินเดียมาตั้งหลายปียังไม่เคยไปเที่ยวทัชมาฮาลเลยไม่ได้เสียใจสักนิดนึงพี่น้องครับ ไม่ได้ไปก็ไม่ได้ไป ทีนี้ เมื่อไม่สามารถที่จะไปเยี่ยม อัลอักซอได้เนี่ยบัยตุลมักดิสได้เนี่ยนบีบอกให้ส่งน้ำมันไป ให้ส่งน้ำมันจุดตะเกียง เพื่อไปจุดตะเกียงที่มัสยิดอัลอักซอ บัยตุลมักดิสพี่น้อง เดี๋ยวนี้น้ำมันก็ส่งไม่ได้ เขาห้ามไม่ให้ส่งพี่น้องครับ แล้วก็น้ำมันเขาก็ไม่ได้ใช้ใช่ไหมเขาใช้ไฟฟ้าหมดแล้วนี่ใช่ไหมล่ะ ต้องการจะอธิบายว่าให้ส่งสตังค์ ไปเป็นค่าใช้จ่ายเขาจะได้จุดไฟ ที่มัสยิดอัลอักซอบัยตุลมักดิสนี่นะครับพี่น้องให้มันสว่างไสว นี่บันทึกโดยอิหม่ามอิบนุมาญะห์ครับพี่น้องทั้งหลาย จากหะดีษนี้ต้องการจะอธิบายว่าส่งน้ำมันไม่ได้ อุลามะก็แนะนำให้ส่งสตังค์ เพื่อเอาไปเป็นค่าใช้จ่าย ที่จะต้องอะไรนะติดมิเตอร์ไฟมันขึ้นนะพี่น้องครับเป็นการให้มันสว่างไสวขึ้น พี่น้องครับนี่เป็นทางออกนะเป็นความเมตตาของอัลลอฮ์นะพี่น้องเพราะหลายคนพี่น้องคนไทยนี่นะไม่มีโอกาสได้ไปอัลอักซอใช่ไหม แน่นอนครับผมคนหนึ่งที่ไม่ได้ไปพี่น้องแล้วอยากไปไม่อยากไปพี่น้องแล้วอายุขนาดนี้ยังไม่โอกาสจะได้ไปยังไง ก็ไม่แน่อัลลอฮ์อาจจะให้ไปตอนตายพี่น้องครับอาจจะไปตายที่อัลอักซอก็ได้อัลลอฮฺอาลัมเราไม่รู้ฉะนั้น วันนี้พี่น้องครับช่วยกันส่งสตังค์ ไปดูแล มัสยิด บัยตุลมักดิสครับพี่น้องครับ ขอดุอาให้กันนะพี่น้องครับหรือพูดง่ายๆพี่น้องปาเลสไตน์วันนี้ถูกรังแกเนี่ยเราช่วยอะไรบ้างนะพี่น้องครับ ที่ท่านนบีพูดเนี่ยให้ส่งน้ำมันเข้าไปเนี่ย ผมมองลึกๆว่านะอย่าทิ้งนะพี่น้องมุสลิมทั้งโลกเนี่ยอย่าทิ้งบัยตุลมักดิสอย่าทิ้งอัลอักซออย่าทิ้งพี่น้องมุสลิมปาเลสไตน์พี่น้องครับ นี่ถ้ายิ่งพูดไปการเมืองมันยิ่งเข้ามายิ่งเข้ามาก็อย่าพูดเยอะพี่น้องครับก็เล่าว่านบีสั่งให้เราเนี่ยทำไมนะพี่น้องสั่งให้เราเนี่ย ส่งน้ำมันไปจุดตะเกียง ถ้าส่งไม่ได้ให้ทำไรให้ส่งสตังค์นะครับ ให้ไปจุดไฟ ถ้าส่งสตังค์ได้แล้วเฉพาะตรงนั้นหรือที่อื่นได้ไหมพี่น้องแถบนั้นทั้งหมดนั่นแหละพี่น้องไปช่วยปกป้องพี่น้องปาเลสไตน์ที่ถูกรังแกวันนี้โดยยะฮูดีไซออนิสต์พี่น้องครับเป็นศัตรูของอิสลามตัวยง ก็ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ให้พี่น้องอย่าลืมนะครับมัสยิด3แห่งนะไปเยี่ยมนะถ้าเยี่ยมไม่ได้ไปไม่ได้ก็ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ไม่มีปัญหาพี่น้องครับส่งสตังค์ไปช่วยพี่น้องปาเลสไตน์ที่นั่นซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัย
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
อาจารย์มุสตอฟา อยู่เป็นสุข
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา
วิทยุเสียงอิสลาม ขอเชิญรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหารายการโดยพิมพ์คำว่า Muslim on Air